ทุกคนดูค่ะ เห็ดผึ้งหวานอย่างบ่งาม Så. Kolla. โอ้ Så. สวย
Perfect.
มาได้ ป่าตรงนี้มันจะมีเห็ดผึ้งหวานอยู่นะ เพิ่งเก็บไปแล้วหนึ่งดอกนะ มีอีกไหมอะ ได้ดอกเดียวเอง ป่ะ ป่ะ ก็ทรัฟเฟิล ไม่ถนัดเลยค่ะทุกคน แต่มันไม่มีกรรไกรมาไง ขา ฮะ เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะทุกคน เต้นก็เอาทิ้งนะคะ Så det så กินไม่ได้เหมือนเดิม Då så มันเป็นแบบนี้ค่ะ Så. Vad sa du? กำลังขึ้น อุ้ย เจอตรงนั้นนะคะทุกคน ใกล้ๆ กัน อือหือ ขาอวบๆ อ่อนๆ เลย เก็บมันปูนิดนึง คุณพ่อพามาเก็บเห็ดผึ้งหวานจ้ะ คุณพ่อสงสาร เห็นคนอื่นเก็บแตกตึ้มๆ คุณพ่อสงสารเมียนั่งหงอยนั่งเหงา หวาน ตีลังกาเล่นโยคะอยู่ อ๋อ อ๋อ เหรอ <laughs> นี่ ยังดอกอ่อนอยู่นะ อุ้ย เกือบเหยียบทุกคน อายายาย เกือบเหยียบ ในการทำบะโพดม เกือบเหยียบคอ นี่ค่ะ เห็ดผึ้งหวานสวยเลยทุกคน เห็ดผึ้งหวานงามมาก Jag tror jord sparkar dem, eller? ไป ทอดไหม เยี่ยมไหม เห็ดผึ้งหวาน โอ้ย เห็ดผึ้งหวานขาลาย โอ้ย เห็ดผึ้งขาลาย เยี่ยมไหมเด้อ Jag ska klippa dem. งามค่ะ อุ๊ย Varsågod. กำลังอ่อนๆ ดอกอ่อนๆ อยู่ค่ะ พุ่นน่ะ สิ
Vi tar den verkligen.
Ja, kolla, det är fortfarande.
Nice. Jag tänkte klippa dem sen, tror jag, om vi hellre klippa nu. Nej, där.
Varför då inte klippa?
Nej.
Du, oj, det är หัวน้อย
En till.
Det lilla, det kolla.
Ja.
Fastnar ihop så. นี่ค่ะทุกคน
Ta dem innan jag hittar dem.
นี่ Är det? โอ้ย เบบี ลูกเจี๊ยบเขา เห็ดมันปูกับเห็ดผึ้งที่มาเก็บเมื่อเดือนกว่าๆ เกือบ 2 เดือนนะ ที่เผลอลบไปนะ ตรงนี้แหละ เสียดายมาก Ken, oh, hej Jack.
Hello.
Hej. What?
Karl Johan, här ser du en.
โอเค en.
Här.
อ่ะ นี่ก่อน ไปตัดขาร่วมกัน
Vi kanske tar den sen.
Vi kan ta den. นี่ค่ะ นี่ Karl Johan. สุดยอด เห็ดผึ้งหวานเขาแก่ตัวไปหมดแล้วค่ะ เขาแก่ไปหมดแล้ว เห็ดผึ้งดำขาลาย ดูสิ นี่ ผึ้งดำขาลายอีกแล้วทุกคน มา โอ้ย ถอนไม่ได้ เขาแน่นมาก นี่ค่ะ สองดอกนี้สวยมาก ดอกนี้แก่ไปไหม ไม่แก่นะ ดอกนี้ ดอกเล็กนี่ก็โอเคอยู่ ขาถ้าเขาไม่แข็งแม่แว่นก็เหลาอย่างนี้ได้นะ ถ้าแข็งแม่แว่นตัดทิ้งไปเลย นี่จ้ะ ดอก What? หวานนะคะทุกคน เนี่ย เจอสองดอก ดอกนี้พอได้มั้ง เนี่ย ดอกที่สอง น้อยๆ นี่ค่ะ อันนี้ดอกที่สาม Vi går her og nere og kolla. เนี่ยใหญ่มากเลยอะ โอ้ย ทุกคนดูดิ ยังได้อยู่ เห็นไหม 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 เป็นหนอนๆ แต่ว่าอย่างเงี้ยไม่เน่าเลยค่ะเนี่ย ขาวจั๊วะ นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคนเอ๋ย ตั้งกล้องก่อน ได้แล้วค่ะ ดอกเล็กเขา เป็นนิ่มๆ แล้วเห็นไหม เนี่ย นิ่มๆ อ๋อ ได้อยู่นะ เหี่ยวแค่นั้นเอง อันนี้เขายังดอกขาวจั๊วะอยู่เลย เนี่ยยังอ่อนอยู่นะ ดูขาเขาก่อน โอเค ได้อยู่ค่ะ ไป เห็ดผึ้งหวาน โอ้โห เดี๋ยวตั้งกล้องก่อน นี่ค่ะ สวย อ่อนมากเลยอะ เพราะว่าเขาเป็นอย่างเงี้ยค่ะทุกคน เอาแค่นี้พอ เห็ดผึ้งดำขาลายอะทุกคน ดูลูกอ่อนเขา เนี่ย รอด
Va?
Hittar du? ทุกคนเห็นไหม ใครมองเห็น ใครมองเห็นคือเก่งมาก ใช่ไหม แม่งเกือบเหยียบทุกคนเลย Och en till lilla det här. เล็กมากแต่ก็รู้ว่าเป็นเขา เป็นเอกลักษณ์เลยนะ เป็นขาดำมาเลย คนละเว้ย เห็ดผึ้งหวานอยู่คู่กับเห็ดดำขาลายนะจ๊ะ โอ้โห โหดอ่ะ นี่ค่ะ
Häftigt, de växer bredvid varandra så.
Absolutely.
Perfekta.
Typ så.
Jag vill inte ta bort mycket på dem. De är så fina.
Nej, men de hårda nere.
Ja.
Så.
Perfekt.
อุ้ย <laughs> น่ารักกระจุ้มกระจิ้ม De är så små, man måste kolla på det. ทุกคนดู
Vänta lite.
เห็ดผึ้งดำขาลาย Du kan plocka den för mig. Det. เห็ดผึ้งดำค่ะ
Du tar den.
Plocka den också där. เอาแล้วไหม ทุกคนดู
Där är en till.
Va? Oj, en till det här. Två till. Lilla bebis. ทุกคนดู Två, tre.
Två.
เออเดี๋ยวแป้งให้ดูนะ แล้วนี่อีกอันหนึ่งอีกดอกหนึ่งเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกดอก เดี๋ยวทุกคนดูตรงนี้ Så det här precis. Det. น้องชอบกินแกงเห็ดผึ้งนะคะทุกคน วิ่งมาเปิดตู้เย็นเองแล้วก็เอาเห็ดที่แช่ไว้ออกมาตั้งแล้วก็ชี้บอกว่าขอกินหน่อย คือให้แกงให้กิน ทุกคนเลย
Härligt.
Absolut. En till. โอ้ยอันนี้เหี่ยวแล้วทุกคนโอ้ยเน่าทุกคนดู อู้ คอขาดแล้วนะ เห็นไหม เห็ดผึ้งขาลาย นี่ค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ ตรงรถเลยนะคะเนี่ย นี่ที่ไว้ งามหลายค่ะทุกคนเอ้ย มึงดู ขาอวบๆ นี่จ้ะ นี่เห็ดผึ้งหวานทุกคนดู แก่แล้วทุกคน เสียดาย เหมือนคอนโดเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ เดี๋ยวซะ มาเจอดงเห็ดดำนะคะ มันไม่ใช่มีดที่ว่าอันนั้นนะ Så häftig den. Korgvarm fram den. Korgvarm framme. นี่คือผลงาน คออีหวานได้มาหนึ่งลังนะคะ บ่มีหลายนะจ๊ะ ไปเก็บ ตั้งใจเก็บแต่อันเห็ดมันปูได้ส่ำนี้แหละจ้ะ ถ้าแป้งไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจครอบครัวน้อยๆ แม่แป้งนำด้วยจ้ะเด้อ สวัสดีจ้า